เจโบ
ขอบคุณนะครับท่านผู้กำกับ ถ้ามีอะไรคืบหน้ารีบแจ้งผมมานะ ผมรออยู่
คุณคะเจอตัวลูกเราแล้วใช่ไหมคะ ลูกปลอดภัยดีใช่ไหมคะ
ยังไม่เจอเลยไม่รู้มันหายไปไหนของมันเนี่ยโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้
โธ่โบลูกแม่ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้
อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปเลยคุณหญิงไม่มีอะไรหรอก
คุณพ่อ คุณแม่
โบ โบลูกแม่ โบ เป็นอะไรลูก ร้องไห้ทำไม ใครทำอะไรลูก เกิดอะไรขึ้น แล้วแล้วเมื่อคืนลูกหายไปไหนมา ฮะลูก
คือ หนู ไปดื่มที่ผับ ที่โรงแรม
ตายจริง ทำไมลูกถึงทำอะไรแบบนี้ล่ะลูก
โบ
ไม่ต้องเล่าแล้ว แค่เห็นสารรูปแกก็รู้แล้ว นี่คงเมาจนกลับบ้านไม่ถูกแล้วสิ ดีนะไม่ถูกใครหิ้วไปปล้ำอ่ะ หรือถ้าเป็นแบบนั้นจริงฉันก็ไม่แปลกใจ เป็นผู้หญิงน้อยทำเป็นเก่ง ไปกินเหล้าคนเดียว ถ้าเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมานะ แกอย่าไปบอกใครนะว่าแกเป็นลูกสาวฉันน่ะ มันเสียชื่อเสียงตระกูลฉันหมด
คุณพ่อห่วงแค่นี้เองเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมานะแกให้ฉันกับแม่แกเอาหน้าไปไว้ที่ไหน จะไปพูดให้ใครฟังก็อับอายขายขี้หน้า หาเรื่องใส่ตัวเองนะแท้
ก็จริงของพ่อเขานะลูก แม่ใจไม่ดีเลย ที่หลังลูกอย่าทำอย่างนี้อีกนะ แล้ว เมื่อกี้ลูกบอกว่า ลูกจะบอกอะไรแม่นะ ลูกเมา แล้วยังไงต่อ
หนูเมา หนูก็เลยเปิดห้องนอนที่โรงแรม
เห็นไหมคุณหญิง คุณจะไปห่วงมันทำไมนะฮะ เห็นไหมมันไปเปิดโรงแรมนอนสบายใจเฉิบ นี่แกอย่าให้ฉันรู้นะ ว่าที่แกเป็นแบบเนี้ย เพราะไอ้หมอนั่นมันทำ จนทำให้เสื่อมเสียถึงครอบครัวน่ะ
เอาล่ะค่ะคุณ พอเถอะนะคะ ลูกเรากลับมาปลอดภัยเนี่ยมันก็ดีแล้ว แบมพาน้องไปอาบน้ำอาบท่าไปลูกไป
ค่ะคุณแม่
ไปลูกไป
อาบน้ำซะจะได้สดชื่น พี่ไปเอาน้ำส้มให้ดีไหม
โบคงเลวอย่างที่พ่อว่าจริงๆอะ
พ่อเขาก็พูดไปอย่างนั้นเอง อย่าคิดมากเลยนะโบ พี่รู้ว่าโบเสียใจถึงได้ทำตัวแบบนั้น แต่อย่าให้ผู้ชายคนเดียวมาทำลายชีวิตเราเลยนะ ทุกคนในบ้านเป็นห่วงโบหมดเลยรู้ไหม เมื่อคืนคุณแม่ก็ไม่ได้นอนเลยเอาแต่รอโบกลับมา อย่าทำแบบนี้อีกเลยนะ อาบน้ำซะ พักผ่อน